อันนี้คือต้น villager นะฮะ เห็นป่ะฮะ มันจะค่อยๆโตนะฮะ ไม่ใช่ <laughs> villager ยืนอยู่ข้างหลัง ใครก็จะปลูกต้น villager กันนะใช่ไหม ให้ผลผลิตเป็น emerald นะฮะ นี่ไงกำลังโตแล้วนี่เห็นป่ะเนี่ย หัวเหม่งเนี่ยโอ้ ไร้สาระจริงๆโอเคเรามาทำซุปเปอร์เตาเผาไฟลนก้นกันดีกว่า นั่นแหละฮะเป็นเตาเผาที่ว่าแหลมเป็ดมาก เราต้องทดลองเผา item ดูซะและ ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่น OneBlock กันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาทำเตาเผาข้างๆตรงนี้นะฮะ ให้เร็วกว่าเดิม โอเคป่ะฮะ เราจะทำให้เร็วที่สุดเลยเท่าที่จะเป็นไปได้ฮะ แล้วเราจะมาตามเก็บ quest เก่านิดๆหน่อยๆนะฮะ เห็นข้างหน้าตรงนั้นใช่ไหมฮะ พวกข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยฮะ มันจะมีพวกแบบพืชอยู่ถูกต้องไหมฮะ มันจะมีพืชพวกบีฟรูทพวกต้นข้าวอะไรพวกนั้นนะฮะ มันจะมี quest อยู่ฮะ เราจะต้องปลูกให้ครบทุกชนิดฮะ ดังนั้นฮะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ เนาะโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยฮะ อันดับแรก <laughs> น้อง villager เนาะ ไอ้เจ้า villager นี่มันจะมีปัญหากับไอ้เจ้าบ่อน้ำตรงนี้ตลอดเลยคือมันจะชอบเดินชนบ่อน้ำอะไม่เข้าใจอะฉลาดอ๋อโอเคครับปล่อยมันไปฮะเราย้ายบ่อน้ำมาตรงนี้ก็ได้นะฮะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อข้างล่างมันมีกลีบดอกไม้อยู่ไงโอเคครับแป๊บนึงนะฮะขอย้ายมาตรงนี้แล้วกันฮะฝากเอาไว้ก่อนว่าชั่วคราวเรามาทำเตาเผาให้เร็วกว่าเดิมกันก่อนละกันฮะซึ่งถ้าเกิดใครไม่เข้าใจฮะ furnace นะฮะเห็นป่ะฮะเตาเผาเนี่ยฮะมันจะมีหลายความเร็วมากเลยซึ่งอันนี้เนี่ยฮะคือเตาเผาธรรมดาใช่ไหมฮะเนี่ย furnace เนี่ยคือเตาเผาธรรมดาฮะน่าเบื่อนะฮะนี่เห็นป่ะฮะ Inferium เตาเผาความเร็วเร็วกว่าเดิม 20% ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เร็วกว่าเดิม 60% 250 และอันนี้เห็นป่ะฮะน่าตื่นเต้นมาก <laughs> ความเร็ว 4,000% <laughs> ซึ่งน่าตื่นเต้นมากฮะดังนั้นฮะเรามาเริ่มทำเลยแล้วกันตอนนี้เราถึงขั้นสีส้มแล้วใช่ไหมมันเหลืออีกเพียง2ขั้นฮะนั่นก็คือขั้นสีฟ้าแล้วก็ขั้นสีแดงฮะผมขอพูดสีฟ้าสีแดงเอาแล้วกันฮะถ้าอ่านชื่อเนี่ยฮะมันจะอ่านยากมากฮะ Supremium Furnace อะไรเงี้ยชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งเวลาเราอัปเกรดเนี่ยเห็นป่ะฮะเราต้องค่อยๆอัปเกรดไปเป็นขั้นๆฮะแล้วกว่าจะได้ไอ้เจ้า essence แต่ละสีเนี่ยฮะมันเป็นขั้นตอนที่วุ่นวายมากเห็นป่ะฮะเนี่ยสีฟ้าก็ต้องเอาสีส้มมาผสมกันสีส้มผสมสีเขียวสีเขียว นั่นแหละฮะเรามาเริ่มทำเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาเริ่มต้นฮะเรามี essence อยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะ Inferium เนี่ยเห็นป่ะฮะเรามีอยู่เยอะไหมก็เยอะอยู่ระดับหนึ่งแหละฮะเราเอามา craft กันต่อเลยแล้วกันนะฮะก็เห็นป่ะฮะเนี่ยมันยาวขนาดไหนอะเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างยาวมากฮะมันน่าจะผลิต essence ให้เราได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรแหละโอ้ยพูดมากแล้วเนี่ยผมเนี่ยโอเคครับเริ่มเลยแล้วกันนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้เราน่าจะได้เตาเผาสีแดงนะฮะหวังว่านะฮะหวังว่าต้องมีสักวันต้องมีสักวันนะฮะวันนี้เหรอฮะขอร้องฮะเพราะอะไรฮะไอ้เจ้าเตาเผาสีแดงอ่ะอยากจะบอกอะไรให้ฮะมันประหยัดเวลาเราได้เยอะมากเลยนะมันประหยัดเวลาเราขนาดไหนอะก็คิดสภาพดิปกติมันแบบความเร็ว 100% ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยฮะ 4,000% คิดสภาพดิโอ้คืออารมณ์ประมาณแบบตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยก็เผาของเสร็จแล้วนะฮะและเชื่อว่าอนาคตเนี่ยฮะเราจะต้องเผา item ค่อนข้างเยอะมากฮะดังนั้นฮะมันคุ้มมากๆเลยแหละที่เราจะทำมันโอเคสีเขียวเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราได้สีส้มแล้วใช่ไหมโอเค ต่อไปฮะขั้นสีฟ้าฮะตึ๊ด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 นี่ฮะเราได้มา13อันพอไหมน่าจะพอแหละมั้ง โอเคฮะเราต้องทำบล็อกสีฟ้าแบบนี้อ่าฮะแล้วก็ทำ ingot วิเศษอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะพอดีผมจำสูตรได้ฮะแบบนี้นี่ Prosperity Ingot เอ้ยจำชื่อได้แล้ว <laughs> ชื่อ item แต่ละอย่างนี่มันแบบจำยากมากเลยเนี่ยลองดูดิ Prosperity นะฮะ กระแดะได้อีกนะฮะแล้วทำไงต่อนะแล้วก็เอา Prosperity Ingot นะครับ <laughs> เกลียดสำเนียงตัวเองทำใครหมั่นไส้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคเราก็ได้ไอ้เจ้า ingot สีฟ้าอย่างเงี้ยมาเรียบร้อยใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเห็นปะฮะก็ใช้ ingot 2อันนะโอเค ingot ไม่พอ เงี้ยโอเคทำ ingot มาแบบนี้แล้วก็ฟึงฟึงเห็นปะมันขาดอะไรฮะมันขาด inferium อันนี้อีกหนึ่งอันฮะเห็นปะบอกแล้วมันใช้ inferium เยอะมากๆตอนแรก inferium เห็นปะฮะเรามีเต็มกล่องเลยตอนนี้ inferium หมดอีกแล้วโอ้โห แล้วคิดสภาพนะ inferium สีแดงเนี่ยมันต้องใช้เยอะขนาดไหนใช่ปะโอ้เดี๋ยวเรามาตามเก็บ quest ย้อนหลังกันนิดนึงแล้วกันนะฮะมันจะเป็น quest อันนี้เห็นปะฮะเนี่ยเราจะต้องปลูกต้นไม้ตรงเนี้ยฮะให้ครบซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะเรามีต้น bamboo แล้วใช่ไหมฮะ bamboo ก็คือนั่นนะ ต้นแมวเลยนะ ต้นไผ่นั่นแหละมันคือต้นแมว <laughs> นั่นแหละตอนนี้เรามีต้นไผ่เยอะแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าต้นอื่นๆเนี่ยเรายังมีไม่ครบเลยเห็นป่ะฮะเมลอนพวกนี้นั่นแหละฮะเราจะปลูกให้ครบฮะซึ่งมันมีทั้งหมดกี่ชนิดอ่ะนับฮะ1 2 3 4 5 6 7 8อุ๊ what the mail แป๊บหนึ่งนะฮะไม่6 7 8 9 10 11มันมีทั้งหมด11ต้นนะฮะดังนั้นฮะเราก็จะทำกระถางต้นไม้วิเศษอันนี้มาทั้งหมด11อันเลยฮะไหนดูซิเราต้องทำกระถางต้นไม้11อันใช่ไหมทำ clay มาก่อนเลยฮะ clay ก็เอาน้ำออกมานะฮะแล้วก็เอาดินออกมาเย่ แล้วก็ทำเป็น clay ฮะซึ่งจริงๆเราก็มี clay อยู่ในตัวแล้วแต่ก็นั่นแหละฮะผสมแป๊บหนึงนะฮะมันต้องใช้โต๊ะ craft ใช่ไหม ทำ clay ออกมาเยอะๆเลยครับปึ้งปังว้าว clay เต็มตัวและนี่คือเตาเผาสีส้มฮะถามว่ามันเร็วแล้วใช่ไหมมันก็เร็วนั่นแหละฮะแต่อย่างที่บอกฮะเห็นป่ะฮะอนาคตเรามีเตาเผาสีแดงใช่ไหมฮะเราจะเร็วกว่านี้อีกถ้าเป็นเตาเผาสีแดงอ่ะเราก็จะเผายังไงครับฟึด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 อย่างเร็วเลยนะฮะนั่นแหละฮะสักวันเราจะมีเตาเผาสีแดงมันมีประโยชน์ไงบอกแล้วมันคุ้มค่ามากมันคุ้มมากอู้เหมือน essence จะพร้อมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันลองดูฮะโอ้ย clay เต็ม อ่ะแป๊บนึงนะฝากของก่อนคือผมอยากจะทำเตาเผาให้มันครบก่อนไงอย่างที่บอกเราต้องทำ clay เผาเยอะมากเลยอยากทำเตาเผาเร็วๆอ่ะแต่ยังได้ยังตึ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 งโอเคครับเราได้สีฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วก็ครับ ขาดเตาเผาสีส้มฮะแป๊บหนึ่งนะฮะเตาเผาสีส้มฮ่าฮ่าเราจะอัปเกรดนายเอาสีส้มฮะมาเอาเตาเผาสีส้มฮะมาอัปเกรดแบบนี้ได้เลยครับแล้วเราก็จะ เร็วกว่าเดิมด้วย ได้มาเป็น 690% ฮะถามว่าเร็วแล้วใช่ไหมก็ใช่ฮะแต่อนาคตจะดีกว่านี้ฮะนั่นก็คือขั้นสีแดงในคลิปนี้ฮะให้คำสัญญาฮะคลิปนี้เราจะต้องได้เตาเผา 4,000% ฮะคอยดูเถอะแต่ตอนนี้ฮะใช้เตาเผาสีฟ้าไปก่อนไหนดูความเร็วสิฮะว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหนใส่ clay ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปแบบนี้ ก็เกือบจะดี รอสีแดงผมว่าเราทำระบบเตาเผาอัตโนมัติแป๊บหนึ่งดีกว่าฮะก็คืออันนี้เห็นป่ะฮะเราต้องมานั่งใส่ item เองใส่เชื้อเพลิงเองเสียเวลากับชีวิตฮะทำระบบเตาเผาอัตโนมัติง่ายๆกันดีกว่าก็หลายๆคนก็น่าจะทำเป็นแหละฮะใช้ hopper นั่นแหละ ก็ทำกล่องเก็บของใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นวืดโอเคจากนั้นเอาเหล็กออกมาแล้วก็ craft เหล็กแบบนี้แล้วก็ทำ hopper แบบนี้เตาเผาชั่วคราวโอเคป่ะฮะสัญญาฮะอนาคตเดี๋ยวเราจะทำให้มันดีกว่านี้ฮะฮะเราทำเตาเผาชั่วคราวบริเวณตรงนี้แล้วกันนะฮะสัญญาชั่วคราวโอเคฮะแล้วเราก็วางแบบนี้โอเคแล้วก็เอาเตาเผาวิเศษมาแบบนี้ อุ้ยไม่ใช่เตาเผาวางไว้ตรงนี้โอเคเขาเรียกว่าแบบเป็นเตาเผาที่แบบคลาสสิกที่สุดใน3โลกเลยแล้วก็ต่อ hopper เข้าข้างบนปึ๊บแล้วก็ด้านข้าง ปักแบบนี้ฮะใครๆก็ทำเป็นใช่ป่ะล่ะแล้วก็ทำกล่องเก็บของเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะไว้ตรงนี้สำหรับใส่พวกเชื้อเพลิงฮะก็คือพวกถ่านนั่นแหละฮะแล้วก็ข้างบนตรงนี้ใส่ของที่จะเผาโอเคเราจะเผาอะไรบ้างเราจะเผา clay ใส่ clay เข้าไปใส่ clay ball เข้าไป แล้วก็ต้องใส่เชื้อเพลิงเข้าไปฮะซึ่งเชื้อเพลิงของเราก็คือถ่านนั่นแหละฮะตอนนี้เรายังไม่มีลาวาเข้าใจไหมฮะอนาคตถ้าเรามีลาวาชีวิตน่าจะดีกว่านี้ฮะแล้วมันก็จะเผาให้เราอัตโนมัติเย้น่าตื่นเต้นเหลือเกินแล้วตอนนี้ฮะเราก็ได้ item เทราโคต้าอย่างรวดเร็วฮะแล้วเราก็มาทำกระถางต้นไม้อัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะเอากระถางต้นไม้ไว้แบบนี้แล้วก็ป่งเป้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 งแรป เห็นป่ะฮะเราได้กระถางต้นไม้อย่างรวดเร็วเลยต่อไปทำ hopper นี่ผมคิดถูกมากเลยนะเนี่ยที่ทำต้นเหล็กเห็นป่ะฮะเราปลูกต้นเหล็กประมาณกี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5เราปลูกต้นเหล็ก5ต้นใช่ไหมตอนนี้เหล็กผลิตกันไม่ทันเลยนะเนี่ยฮะนี่ขนาดปลูกตั้ง5ต้นนะเดี๋ยวอนาคตเราค่อยปลูกต้นเหล็กเพิ่มเติมฮะตอนนี้เราชั่วคราวไปก่อนแล้วกัน นะชั่วคราวทุกสิ่งทุกอย่างแหละนั่นแหละ ไม้หมดเหรอเนี่ยไม่นะ นั่นแหละฮะเห็นป่ะฮะเราใช้ทรัพยากร item เยอะมากเราต้องปลูกให้เยอะกว่านี้ฮะหรือไม่ก็เลี้ยงผึ้งไปเลย ซึ่งการเลี้ยงผึ้งนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องอนาคตแหละตอนนี้เรามีเศษไม้ในกล่องบ้างไหมกล่องเจอไม้ด้วยแหลมแมว <laughs> นี่แหละฮะข้อดีของการเก็บของไม่เป็นระเบียบนะฮะเจอ item หลากหลายเหลือเกินแวบแวบแล้วเอากระถางต้นไม้ธรรมดาเนี่ยฮะมา craft กับ hopper แบบนี้ เย่แล้วเราก็ได้กระถางต้นไม้วิเศษขั้นตอนต่อไปฮะเดี๋ยวผมจะทำ drawer ทั้งหมด2ช่องโอเคป่ะฮะคือ drawer เนี่ยถ้าสังเกตมันจะมีแบบ1คูณ1ใช่ไหมฮะก็คือเก็บได้แค่ชนิดเดียวอีกอันนึงก็คือ1คูณ2ก็คือสามารถเก็บได้2ชนิดฮะและอีกชนิดหนึ่งก็คือ2คูณ2เก็บได้ทั้งหมด4ชนิดเราจะทำทั้งหมด2ชนิดฮะซึ่งเราก็จะต้องทำกล่องเก็บของค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยแหละแล้วเราก็ทำแบบนี้ปึ้นโอเคครับได้มาเรียบร้อยเราจะทุบฟาร์มตรงนี้ทิ้งเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะตรงนี้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ไม่นะเนี่ยฮะเราจะวางไปเลยฮะแปะแปะแปะวางติดกันแบบนี้ไปเลย แล้วก็ตามด้วยกระถางต้นไม้ของเราฮะซึ่งกระถางต้นไม้ก็แบบนี้ฮะหูหลุดนะ <laughs> หูแมวหลุดแปะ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 เข้าไปฮะปึ๊บปึ๊บแปะแปะแล้วมันเริ่มปลูกกันเลยแล้วกันฮะจะได้ไม่เสียเวลาเราต้องเอาดินมาก่อนเรามีดินไหมติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกเรามีดินไหมดินไม่มีนะฮะเราก็มาเอาที่ตรงนี้เหมือนเดิมฮะไหนไหนไหนต้นดินอยู่นี่โอเคโอ้โหดินเต็มบ้านเต็มเมืองนะบริเวณตรงนี้ฮะเราก็ใส่ดินเข้าไป drop อย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่ะแล้วเราจะปลูกต้นอะไรอ่ะอย่างตรงนี้เราจะปลูกต้นข้าวใช่ไหมอ่ะเราก็เอา seed มา1อันแบบนี้อ่ะคลิกขวาปิ้วนะเห็นปะฮะข้าวของเราก็จะเติบโตอัตโนมัติที่เลือก2ช่องเพราะอะไรฮะก็คือช่องหนึ่งเก็บผลผลิตไงอีกช่องหนึ่งก็คือเก็บเมล็ด เห็นปะฮะคนฉลาด2021มีอะไรอีกอ่ะต้นอะไรอีกต้นมีต้นอะไรอีกต้นแตงโมแล้วกัน มีต้นอะไรอีกอ่ะมีแครอทปะ ต้นแครอทต้นมันฝรั่งอ่ะเอาต้นมันฝรั่งก่อนก็ได้ฮะนี่ฮะมันฝรั่ง นี่ฮะมันฝรั่งซึ่งมันฝรั่งเนี่ยจริงๆมันมีแค่ชนิดเดียวก็ คือมันมี2ช่องก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะมีอะไรอีกฮะแครอทใช่ไหมฮะว่าแต่ว่าเรามีแครอทปะแครอท ที่ผ่านมาเรามีแครอทบ้างไหมอ่ะไอ้ยา หาแป๊บนึงนะฮะเรามีแครอทไหมอ่ะสาธุสาธุสาธุแครอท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 โอ้เอาแครอทปะฝากแงแงใช่ผมไปอ่านคอมเมนต์มาฮะมีคนบอกอยู่นะว่าไอ้เจ้าโลตัสอันนี้เนี่ยฮะโลตัสสีดำเนี่ยฮะ black lotus <laughs> โลตัสแปลว่าดอกเบล โลตัสแปลว่าดอกบัวนะก็คือเราสามารถเอาไอ้เจ้า black lotus เนี่ยฮะ เอาไปคลิกขวาที่บ่อน้ำได้ไม่ถึงไอเนี่ย mana pool อันเนี้ยฮะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเอาเวทมนต์ออกไปจากตรงนี้ได้ไม่รู้ดิฮะลองดูนะ1 2 3ทำไมคลิกขวาไม่ได้อะหรือเราต้องโยนเข้าไป อุ้ย โอ้ โอ้ อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมฮะ <laughs> เอาโอเคทำไม black lotus มันดูน่ากลัวจังเลยนะฮะโอเคครับกลับมาเรื่องของเราฮะแครอทนะฮะผมเอาแครอทมาฝากอยากให้กุ้งได้กินปากมีวิตามินไม่ต้องกินของแพงแต่ตอนนี้เราไม่มีแครอทนะฮะอ๋อเอาแครอทมาฝากแล้วผมไม่มีแครอทแล้วผมจะไปปลูกยังไงอะเราจะหาแครอทได้จากไหนนี้ แอบดูแป๊บหนึ่งฮะแครอทเหรอ CARROT ไหนดูซิเราจะหาแครอทได้จากไหนได้บ้างฮะอ่าฮะ อ่าฮะแครอทจ๋า แครอทสามารถเอามันฝรั่งมาแลกงี้ได้ โอเคเนี่ยเราจะต้องเอาไอ้เจ้า บล็อกสีเหลืองแบบนี้ไหนดูสิฮะทำไม่ได้ฮะเราไม่มีแท่งปรุงยา อ๋อเราจะหาแท่งไฟจากไหนได้บ้างอ่ะไม่มีไง เราจะหาแครอทได้จากไหนไอ้ยา หรือว่าถ้าเกิดสมมุติเรา มีไหมแบบแครอท seed ไหนดูซิฮะเรามีแมลแครอทไหม seed แครอทแครอท เราจะหาแครอทจากไหนได้บ้างอะแง่เสียใจแล้วไม่มีต้นแครอทไม่เป็นไรฮะก็ปลูกเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันอย่างตัวนี้พวกนี้เราไม่ใช้แล้วโอเคเราทุบออกไปได้เลยฮะเพราะเรามีต้นอัตโนมัติแล้วใช่ป่ะไม่ถึงเรามีฟาร์มอัตโนมัติแล้วดังนั้นฮะไม่จำเป็นฮะเก็บไปเลยปิ้วปิ้วปิ้วใช่ไหมฮะมันฝรั่งปิ้วมีอะไรอีกฮะต้นบีทรูทใช่ไหม อัตโนมัติเลยฮะปิ้วแล้วก็บีทรูทเย่ก็ใส่เมล็ดเข้าไปปิ้วนะฮะแล้วก็ผลผลิตเก็บไว้ปิ้ว ต้องมี sound effect ด้วยนะในการวางบล็อกมีต้นอะไรอีกฮะอันนี้คือต้นใหญ่นะฮะ <laughs> เพราะเรามีเยื่อใยให้กันเอ๊ะเขินนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าปลูกได้หรือเปล่าคืออันนี้เห็นปะฮะเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า hemp fiber นะฮะเราสามารถเอามา craft แบบนี้ได้เห็นปะเราก็จะได้ string นั่นเองฮะซึ่ง string เนี่ยฮะก็มีประโยชน์ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือปกติไอ้พวก string ก็คือได้จากการฆ่าแมงมุมใช่ปะอันเนี้ยเราสามารถปลูกต้นเชือกได้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะลองปลูกดูซิแปะน่าสนใจอาจจะมีประโยชน์สักวันฮะแต่ยังไม่มีประโยชน์ในวันนี้ฮะก็ฝากไว้ก่อนละกันมีต้นอะไรอีกฮะไหนดูซิต้นแตงโมใช่ใช่ใช่แตงโมแตงโมแตงโม <laughs> เรามีเมล็ดแตงโมไหม ปึ๊บปึ๊บนี่ฮะเรามีเมล็ดแตงโมอยู่นะฮะปลูกได้เลยไหมอ่ะลองดูฮะเราใส่ดินเข้าไปเย่แล้วก็ melon seed แป๊บหนึ่งนะครับเงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ melon seed ปลูกต้นแตงโม <laughs> แล้ววิธีการปลูกต้นแตงโมนี่คือมันแบบ มันผลไม้มันโตแบบนี้เลยเหรอฮะ เกมไหมครับเป็นเกมที่มหัศจรรย์ฮะเราได้ต้นแตงโมแล้วใช่ไหมดังนั้นฮะพวกนี้ฮะไม่จำเป็นฮะเราทุบออกได้เลยมันจะได้ไม่เกะกะอะไรอย่างนี้ไงใช่ไหมแล้วดูต้นแตงโมสิอ่ะเท่เหลือเกินคือต้นแตงโมมันเละเทะเพราะอะไรฮะคือมันมีพวกวิลเลจเจอร์เข้าใจไหมมันก็แบบเดิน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 อุ้ยเหยียบต้นแตงโมอะไรเงี้ยเดินเดินอุ้ยเหยียบต้นแตงโมเหยียบย่ำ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 นะฮะวิลเลจเจอร์เขาไม่ยอมดูแลฟาร์มให้เราเลยอุตส่าห์ปลูกต้นแตงโมโถนายนิสัยไม่ดีมากเลยรู้ป่ะเนี่ย อยากจะปาไข่เหลือเกิน <laughs> เป็นคนเล่นเกมที่ขี้บ่นเหมือนกันเนาะ <laughs> ใช่ไหมบ่นได้ทุกอย่างอะตอนนี้คือแบบแม้กระทั่งไอ้เจ้าวิลเลเจอร์เนี่ยเดินเหยียบฟาร์มแล้วก็บ่นนะก็แบบไม่ยอมดูแลฟาร์มเลยเนี่ยอุตส่าห์ปลูกข้าวปลูกฟาร์มแครอทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ปลูกต้นแตงโมไม่ยอมช่วยกันดูแลเลยดูคนเราวันๆเดินไปเดินมาอย่างเดียวแล้วก็แบบ อุ้ยทำไม farmer เลือดเหลือนิดเดียววะ farmer ไปทำอะไรมาเนี่ย farmer ไปทำอะไรมาน่าจะตกโลกตายมา <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโดนเพื่อนแบบดันตกโลกหรือเปล่าอ่ะทำไมเลือดเหลืออยู่แค่นี้เองอ่ะฮัลโหล เขาไปทำอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคครับเราฝากไว้ตรงนี้เลยแล้วกันฮะอันนี้คือต้นวิลเลเจอร์นะฮะเห็นป่ะฮะมันจะค่อยๆโตนะฮะไม่ใช่ <laughs> วิลเลเจอร์ยืนอยู่ข้างหลังใครก็จะปลูกต้นวิลเลเจอร์กันนะใช่ไหมให้ผลผลิตเป็น emerald นะฮะนี่ไงกำลังโตแล้วนี่เห็นป่ะเนี่ยหัวเหม่งใช่ไหมโอ้ ไร้สาระจริงๆเลยแป๊บหนึ่งนะมันให้ผลผลิตเป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ ดูดิ <laughs> คือโอเคฮะเกมไหมครับเป็นเกมที่มหัศจรรย์ดีเหมือนกันก็ดูดิให้ผลผลิตมาแบบเป็นลูกเลยอย่างเงี้ยฮะมันก็ดีเหมือนกันแหละนะแต่ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยฮะเราเอาแตงโมไว้ทำอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากแตงโมนะฮะก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละมั้งนะฮะแดะมีต้นอะไรอีกที่เราปลูกได้ไหนดู quest สิฮะมีต้น มีต้น tomato อะไรพวกนี้ใช่ไหมตอนนั้นเราเอาพวกผลผลิตพวกนั้นมากินหมดแล้วว่าสิแย่เลยเหงา potato ไม่อะเราไม่ต้องการ potato เราต้องการแครอทอะใช่ไหมแครอทมันไปไหนหมดอ่ะเงี้ยอู้มีกะหล่ำปีด้วยนะฮะโอเคครับซึ่งกะหล่ำปีเราเอาไปปลูกได้หรือเปล่ามันน่าจะเอาไปปลูกไม่ได้แน่เลยอู้ปลูกได้โอ้เย่ ได้ เอาเมล็ดกะหล่ำปีมาเล็ดกะหล่ำปีโอเคครับปลูกกะหล่ำปีถามว่ากะหล่ำปีมีประโยชน์ยังไงก็ มันเป็น quest อะนะเราก็ทำตาม quest เข้าไปฮะมีประโยชน์ยังไงไม่รู้ถามว่าเรากินผักไหมเราเอาลืมใส่ดินขอโทษโอเคฮะปึ๊ดนะถามว่ากะหล่ำปีมีประโยชน์ไหมก็แบบ ทำตาม quest ไปงั้นแหละโอเคเย่โอ้เราลืมต้นนี้ไปได้ยังไงเนี่ยฮะต้น bamboo ใช่ไหมฮะแป๊บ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 หนึ่งนะอะไรอยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างบน <laughs> ไอ้เจ้าตัวกระรอกนายไปทำแมวอะไรข้างบนลงมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวก็ตกลงมาตายแมวกันพอดีดูดิกระรอกมันขึ้นไปอยู่ข้างบนอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะลงมาแอกไหมเนี่ยหรือว่ามันเป็นแบบมันบินได้ป่ะแบบล่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะลองดูนะฮะ villager รบกวนถอยนิดนึงฮะตึ๊บ ถอยลงมา ไม่ นอนตายไปแล้วอ่ะแล้วนอนไปทำแมวอะไรข้างบนน่ะ <laughs> นอนตายไปแล้วไม่โถแล้วสิ่งมีชีวิตอันนั้นอ่ะมันน่ารักด้วยแล้วขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ยโอเคครับเราว่านะผมว่านะเอาต้นไผ่ออกไปดีกว่าครับมันเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเรานะไม่นะกระรอกเสียชื่อกระรอกหมดเลยอ่ะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงไม่ได้แล้วก็ ตกลงมาแอกอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่ามันไม่ใช่กระรอกมันคือกระรอก หรือว่าไม่ใช่กระรอกมันคือกระรอกกระรอกปะกระรอกก็กระรอก <laughs> คืออะไรไม่รู้ว่าแต่ว่านอนตายแล้วไม่นะนี่ฮะปลูกต้นไผ่ไปแล้วกันนะฮะแก้เครียดแง่ๆผมว่าเรายังไม่ครบนะฮะเรายังขาดอีกหนึ่งต้นฮะนั่นก็คือต้นพัมกินฮะซึ่งมันก็คือฟักทองเรามีฟักทองไหมฟักทองไม่มีผมว่าผมเคยเห็นผลผลิตฟักทองอยู่นะมันต้องมีฟักทองสักที่หนึ่งแหละบ้างไหนดูสิอันนี้แตงโมไม่เอาโยนทิ้ง ฟักทองแตงโมไม่เอาโยนทิ้งนะฮะคือเราต้องค่อยๆเคลียร์ของในกล่องไปเข้าใจไหมฮะดังนั้นอะไรที่ไม่เก็บอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เราก็แบบโยนทิ้งได้เลยฮะฟักทอง เงี้ยโอ้เจอเรียบร้อยครับขอบคุณนี่ไงเราก็ได้ pumpkin seed ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไปปลูกโอเค ฟักทองแปะนะฮะโอเคครับที่เหลือโยนทิ้งได้เลยนะแล้วก็เมล็ด ผลผลิตโยนทิ้งได้เลยยังมีต้นอะไรอีกที่เราสามารถปลูกได้แล้วเรามีผลผลิตไหนดูสิฮะอันนี้คือข้าวใช่ไหมเราสามารถทำเราจะปลูกข้าวยังไงอะฮะแป๊บนึงนะฮะปลูกข้าวยังไงอะก็คือเอาเมล็ดข้าวมาปลูกได้เลยอย่างนั้นเหรอ ใช่เหรออ่ะลองดูแล้วกันฮะกำลังคุ้นๆอยู่นี่ไงเรามี bag of rice นะฮะเรามีกระสอบข้าวอยู่ไหนดูซิเราสามารถเอาข้าวมาปลูกได้หรือเปล่าลองดูนะฮะเราใส่ดินเข้าไปแบบนี้แล้วก็ปลูกข้าวโป๊ะ น่าสนใจคือเราเป็นคนไทยเราก็แบบชอบกินข้าวใช่ไหมฮะข้าวอร่อยนะฮะผมเป็นคนชอบกินข้าวมากเลยฮะจริงๆชอบกินทุกอย่างแหละฮะทุกอย่างอร่อยมากนะฮะงั้นจะอ้วนเหรอใช่ป่ะฮะโอ้โหออกกำลังกายแทบตายแป๊บหนึ่งนะครับผมจะทำอะไรคือเราปลูกข้าวเสร็จแล้วยังมีอะไรที่เราปลูกได้อีกไหนดูซิ เหลือต้นอะไรบ้างฮะเหลือต้นมะเขือเทศใช่ไหมฮะมะเขือเทศเราจะหาได้จากไหนอ่ะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เรามีสาหร่ายถูกต้องป่ะฮะเราสามารถปลูกสาหร่ายได้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจฮะผมขอปลูกสาหร่ายแป๊บหนึ่งซึ่งวิธีการปลูกสาหร่ายทำยังไงฮะคือมันจะต้องใช้น้ำใช่ไหมฮะนี่เห็นป่ะฮะใช้น้ำแล้วก็แบบนี้ซึ่งสาหร่ายทำอะไรได้บ้างฮะแน่นอนฮะสามารถเอามาทำซูชิได้ไอ้ ผมเป็นคนชอบซูชิอย่างที่บอกฮะผมเป็นคนชอบข้าวชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ น้ำลายใหญ่เลย ลองพูดดิยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำยายยายย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย อีกรอบหนึ่งยายกินลำไยน้ำลายยายพอแล้ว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  ยายกินลำไยน้ำลายไหลไหล โอเคพอผมมันพูดยากนะคือใครพูดได้ก็เก่งนั่นแหละโอเคครับผมปลูกสาหร่ายแล้วเย่ซึ่งมันไม่ได้มีใน quest หรอกแค่อยากจะปลูกเฉยๆนะฮะกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะคือตอนนี้ฮะเราจะมาทำเตาเผาสีแดงถูกต้องป่ะฮะไหนดูซิว่าตอนนี้ฮะเราได้ Inferium ไปกี่อันแล้วฮะว้าว Inferium เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะไหนดูซิอ่ะของเต็มขออนุญาตฝากของชั่วคราวแป๊บนึงนะฮะฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะฝนตกอ่ะฝนตกก็กางร่มหนาวก็ใส่เสื้อเมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่ไม่อาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่แอนกับเตือนในฉลากของใช้ยาเขาก็ไม่ได้จ่ายทำไมจำได้แม่นเชียร์อย่างนี้ เวลาอ่านหนังสือข้อสอบไม่เคยจำได้แม่นขนาดนี้เลยฮะทำไมโฆษณานี่แบบจำเก่งจำเก่งนะเนี่ยโอเคเริ่มต้นฮะเราก็จะต้องมาทำแบบนี้โอเค โอเค จากนั้นถัดไปฮะเราก็จะเอาสีเขียวมาทำแบบนี้อ่ะเพื่อให้ได้สีส้มโอเค จากนั้นฮะก็อัดอีกปุ๊บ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 กลายเป็นสีฟ้า อัดอีกฮะให้เป็นสีแดงนี่แหละฮะมันใช้สีแดงเยอะมากฟึบได้มาแค่เพียง4อันเองอ่ะโอ้ใช่เยอะเนาะแล้วระหว่างรอไอ้เจ้า Inferium นะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยตัวผมเองนิดหนึ่งนะฮะเสื้อ Tackle Minecraft นะฮะใช่ฮะเสื้อโลโก้ของผมนั่นแหละฮะมีทั้งหมด2สีนะฮะมีสีดำนะฮะลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วก็มีสีขาวนะฮะคือในห่อเนี่ยฮะและในรูปภาพเนี่ยอาจจะดูไม่สวยงามนะฮะเอาจริงวัยรุ่นเนี่ยฮะส่วนใหญ่เนี่ยฮะเขาชอบใส่สีดำกันฮะแต่ในรูปภาพเนี่ยสีดำมันอาจจะดูไม่สวยใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมันสวยนะฮะซึ่งเสื้อเนี่ยฮะมีทั้งหมด2สีใช่ไหมฮะแล้วแต่ละสีเนี่ยฮะก็มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL ก็คือมีครบทุกไซส์ว่างั้นเถอะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับโค้ดส่วนลดไม่มีครับ อ่ะไหนๆก็แล้วฮะตอนนี้ฮะเรามี Supremium ใช่ไหมฮะอยู่4อันดังนั้นเราก็มาทำเท่าที่ทำได้ก่อนแล้วกันฮะเราต้องเอา shard มาเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะเรามี shard เอามาปึ้ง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 ตุ้งตุ้งตุ้งตุ้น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 โอ้โหพอดีเป๊ะเลยแหมผมชอบชื่อ item จังเลยฮะ prosperity ingot คือเอาจริงศัพท์เนี่ยเราจะไปใช้ตอนไหนใช่ไหม prosperity แปลว่าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมฮะจะพูดว่าไง this forest is so prosperity จังเลย <laughs> เงี้ยเหรอ ก็ไม่ใช่อะนะเอาเป็นว่ามันแปลว่าอุดมสมบูรณ์นั่นแหละฮะก็สักวันอาจจะได้ใช้มั้งนะโอเคเราก็มาครับแบะแบะแบะแบบนี้เห็นป่ะฮะได้ก้อน Supremium แดะแดะเห็นป่ะโอ้โหนั่ง craft ตั้งนานหมดไปกับอันเนี้ยฮะแล้วคิดสภาพนะสูตร craft คือยังไง furnace สีแดงใช่ไหมฮะเห็นป่ะฮะมันต้องใช้อะไรบ้างนี่มันต้องใช้ Supremium block ซึ่งมันต้องอัดบล็อกปั๊บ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 แบบนี้โอ้โห ใช้เวลานานมากเลยนะดังนั้นเพื่อเป็นการเร่งขบวนการทุกอย่างให้เร็วขึ้นนะฮะเราก็จะทำกระถางต้นไม้เพิ่มเติมอีกฮะใช่เรามีเตาเผาอันนี้แล้วใช่ไหมนั่นแหละฮะทำให้เร็วกว่านี้อีกฮะทำกระถางต้นไม้แป๊บหนึ่งนะฮะปิ้วปิ้วนี่กระถางต้นไม้อีก64อันเย่แล้วก็ เย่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 ปัก ปาบปูบปูบอู้เยอะไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยตอนนี้กระถางต้นไม้กี่อันแล้วฮะ32 อันเยอะไปไหมเนี่ยเยอะเปล่าไม่รู้แต่เราก็จะทำเพิ่มเติมฮะเย่เพราะเรามีเคไม่จำกัดใช่ปะล่ะและปัญหาต่อไปของเราก็คือมีไม้ไม่เพียงพอนะฮะเนี่ยดูดีไม้ขาดแคลนอีกแล้วอะเราว่านะเรามาทำ ฟาร์มต้นไม้ยาวๆแบบนี้อีกป่ะ <laughs> เนาะทำฟาร์มต้นไม้ยาวๆไปเลยมันจะได้แบบมีไม้แบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ถึงแบบมีไม้ใช้ให้มันแบบพอดีกับความต้องการเราอะนะขออนุญาตยืมอันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอามาคืนเดี๋ยวเอามาคืนคือเราสามารถแบกของอย่างนี้ได้ฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฝากไว้ตรงนี้ก่อนละกันเป็นฟาร์มชั่วคราวโอเคเราก็จะต่อป๊อก ป๊อกป๊อกแบบนี้แล้วเอากระถางต้นไม้มารวมกับ hopper แบบนี้แล้วก็ปลูกแปะแปะแปะใส่ดินป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็ใส่ต้นอ่อนแปะแปะแปะนี่แหละครับคือวิธีของเรานะฮะฝากต้นอ่อนไว้ก่อน เจอไม้เพิ่มเติมครับขอบคุณนี่แหละฮะอย่างที่บอกข้อดีของการเก็บของไม่เป็นระเบียบ เราควรจะเก็บของให้มันเป็นระเบียบนะฮะอย่าทำแบบนี้ฮะไม่ดีปลูกเพิ่มเติมแบบนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนั่นแหละฮะฟาร์มต้นไม้ชั่วคราวอันนี้มันต้นไม้ชั่วคราวจริงๆนะถ้าเกิดเป็นฟาร์มต้นไม้จริงๆจังๆเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปปลูกให้มันใหญ่กว่านี้ฮะอันนี้คือแบบมันเป็นพื้นที่แบบลวกๆจริงๆนะเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ฮะใช้คุ้มแล้วล่ะ <laughs> ใช่ป่ะตอนแรกแบบเราก็ทำพื้นที่ใหญ่ๆไว้ก่อนทำทำไมไม่รู้ตอนนี้ฮะเริ่มจะคุ้มค่าแล้วแล้วตอนนี้เกาะรู้สึกมันจะเริ่มเล็กแล้วด้วยรู้ป่าวว่า mod pack อันนี้เนี่ยฮะ mod ผึ้งเนี่ยมันมีผึ้งที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งฮะนั่นก็คือ Bee Farmer นะฮะเนี่ยดูผึ้งดีมันน่ารักมากเลยอ่ะเห็นป่ะเขาบอกว่าผึ้งตัวนี้เนี่ยฮะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตฟาร์มให้เราอัตโนมัติได้แล้วดูผึ้งดีใส่หมวกน่ารักอ่ะอ๋อน่ารักนอกจากผึ้งชาวนาแล้วเนี่ยฮะมันยังมีผึ้งตัวอื่นอีกนะมันสามารถมีผึ้ง อะไรเนี่ยฮะสามารถผึ้งตัดต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็ผึ้ง rancher ผึ้งแมวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนั่นแหละฮะมีผึ้ง sweet นั่นแหละฮะมีผึ้งเยอะมากเลยซึ่ง น่าสนใจอันนี้คือผึ้งตัดไม้ใช่ไหม <laughs> มีผึ้งอะไรเนี่ย carpenter bee ผึ้งช่างไม้เหรอ อ๋อ โอเคครับนั่นแหละฮะมันน่าสนใจซึ่งสักวันเราอาจจะเริ่มเลี้ยงผึ้งกัน <laughs> สักวันแต่ก็คือไม่ใช่วันนี้ครับวันนี้ผมขอทำฟาร์มลวกๆชั่วคราวแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเอ้ยอนาคตเราอาจจะไม่ต้องแบบเข้าใจไหมไม่ต้องมานั่งแบบปลูกต้นไม้อย่างนี้ก็ได้เราอาจจะปลูกต้นไม้ไว้ที่พื้นใช่ไหมแล้วผึ้งมันก็มาเก็บเกี่ยวต้นไม้ให้เราเอ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าสนใจนะนั่นแหละครับติดตามซีรีส์นี้กันด้วยแล้วกันมารับของรางวัลดีกว่าต้นข้าวของเราเย่ quest สำเร็จแล้วมันฝรั่ง quest สำเร็จ beetroot quest ยังไม่สำเร็จนะยังไม่ครบ <laughs> ส่วนอื่นๆมีอะไรครบบ้างฮะไหนดูซิ pumpkin ครบแล้วโอเคดีฮะฝากไว้ก่อนสาหร่ายเขาไม่ได้ quest เราต้นข้าวต้นข้าวต้นข้าวปึ๊บใช่ไหมฮะโอเคฮะแล้วทำไงต่อเราต้องเอามา craft แบบนี้ใช่ไหมเย่ต้นข้าวมันต้องใช้ข้าวทั้งหมด64เม็ดเอ้ย64เม็ด64กระจึกอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหข้าว64เม็ดจะไปอิ่มไหมเนี่ยฮะข้าวทำอะไรได้บ้างขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะสามารถทำอะไรได้บ้างทำอาหารหรือเปล่า สามารถทำอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มจะหิวข้าวแล้ว <laughs> เพิ่งกินข้าวเย็นมาด้วยแล้วทำไมหิวเนี่ยนั่นแหละเป็นคนกินเก่งก็อย่างนี้แหละเนาะโอเคครับเราได้ Inferium มาเพิ่มเติมแล้วไหนดูซิเราเอามา craft กันต่อสักหน่อยละกันฮะว่ามันจะพอหรือเปล่าแต่เดวแต่เดวแหวกแปะแปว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 แหวกสิ่งที่ผมสามารถทำได้ตอนนี้ก็คือปลูกต้น Inferium เยอะๆฮะนี่ไงฮะ Inferium รูทลากไปถึงข้างหลังเลยเดี๋ยวขึ้นบรรทัด2ฮะบอกเลยคลิปนี้มันคือคลิปอภิมหา Inferium ก็ฝา Inferium มันเยอะมากเลยโอเคมาปลูก Inferium เพิ่มฮะทำดินพิเศษ Inferium แบบนี้แล้วก็วางเพิ่มแบบนี้แปะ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 ใส่ seed ใส่ seed ใส่เข้าไปแบบนี้นั่นแหละฮะขยายฟาร์มให้มันใหญ่ๆไปเรื่อยๆเพราะว่าอนาคตเนี่ยฮะอย่างที่บอกคือเราจะต้องปลูกต้นไม้พวกเนี้ยฮะอีกเยอะมากๆไม่ถึงพวกเมล็ดพืชวิเศษอะไรเงี้ยนะฮะนั่นแหละฮะอนาคตฮะเราจะต้องการ Inferium อีกเยอะมากๆแล้วนะฮะปลูกไปเลยรู้สึก Inferium เนี่ยฮะเราจะต้องรอกันอีกยาวนานยาวนานฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาติดนิวฮะ และเวลานี้ฮะเรารอกันมานานฮะตอนนี้เราได้ Supremium ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นฮะเรามาทำซูเปอร์เตาเผากันดีกว่านะมันคือเตาเผาไฟลนก้นฮะเพราะว่าอะไรฮะความเร็วระดับอู้ได้ โอ้เลเวลเยอะจังโอ้ยใจเย็นใจเย็นนั่นแหละฮะมันเป็นแบบเตาเผาไฟลนก้นฮะเพราะว่ามันเร็วมากๆฮะ อ้าวเฮ้ยฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะฮะเตาเผา เย้เดี๋ยวเตาเผาเราหายไปไหนอะ ไหนนี่ หายหรือผมอ๋อตาถั่วขอโทษ คือเตาเผามันเป็นสีฟ้ามากไงมองเป็นแบบลาพิสลาซูลี่อะไรอย่างเงี้ยโอเคครับตาถั่วขอโทษครับหมดแต่แบบนานี่หายไปไหนโอเคครับทำเตาเผาเลยซึ่ง มันทำยังไงนะมันทำแบบนี้ใช่ไหมขาดอะไรฮะขาด ingot โอเคครับแป๊บหนึ่งฮะอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องลืมโอเคตัวนี้พอดีผมเปลี่ยนให้มันเป็น drawer เข้าใจไหมฮะเป็น drawer ที่ว่าอัปเกรดเรียบร้อยแล้วไม่ อัปเกรด แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วผมจะทำยังไงเนี่ย คือมันคลิกขวาไม่ได้เอาเป็นว่ามันเป็น drawer ที่อัปเกรดแล้วแล้วกันนั่นแหละฮะก็คือสามารถใส่ item ได้ค่อนข้างเยอะโอเคเรามาทำซุปเปอร์เตาเผาไฟลนก้นกันดีกว่า นั่นแหละฮะเป็นเตาเผาที่ว่าแหลมเป็ดมากเราต้องทดลองเผา item ดูซะและ ว่ามันจะเร็วขนาดไหนฮะคือนอกจากว่าเร็วไม่พอเนี่ยฮะมันยังมีประสิทธิภาพสูงอีกด้วยฮะ FURNACE เนี่ยฮะมีประสิทธิภาพทางเชื้อเพลิงเท่าไหร่ฮะดีกว่าเดิม8เท่าฮะนั่นก็คือนอกจากจะเผา item เร็วแล้วมันยังช่วยเราประหยัดได้ด้วยฮะก็คือถ้าเกิดสมมุติเรามีแบบพวกแร่ที่จะเผาอะไรเงี้ยฮะมันจะคุ้มค่ามากๆฮะคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสี4826นะฮะเขาไม่ได้จ่ายนะฮะนั่นแหละดังนั้นฮะยกตัวอย่างฮะสมมุติเราทำถ่านมาลองดูนะฮะผมหาเรื่องเผาของแป๊บนึงสมมุตินี่คือถ่านโอเค เราทำถ่านออกมาแบบนี้แล้วก็เอาไม้มาแบบนี้นะฮะลองดูฮะเราใส่เชื้อเพลิงถ่านเข้าไปอ่ะมีอยู่แล้วนี่โอเคนี่ฮะแล้วเราก็ใส่ไม้เข้าไป แป๊บ นี่แหละฮะสะใจโอ้ยอดเตาเผาไฟลนก้นนะฮะนั่นแหละฮะตั้งชื่อก็มันก็เร็วดีจริงๆนั่นแหละฮะประหยัดเวลาได้ดีมาก ซึ่งไอ้เจ้าถ่านตรงนี้เนี่ยฮะเอาไว้ทำอะไรฮะก็เผาแล้วก็มาโยนให้ไอ้เจ้า Inferium เอ้ยไม่ใช่ Inferium ดิให้ Endoflame ตรงนี้นะฮะ Endoflame นะไม่ใช่ Endofin เอนโดฟินนั่นก็แบบดาราแหละนะโอเคได้เชื้อเพลิงแล้วเนี่ยมันเร็วขนาดไหนมันเร็วขนาด hopper ดูดไม่ทันอ่ะคิดสภาพดิว้าวปัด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  โอเคแล้วเราก็โยนให้เอนโดฟินทุยเราก็โยนให้เอนโดเฟมได้เลยฮะ นั่นแหละเราก็ผลิต mana ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะนั่นแหละฮะแล้วเราก็ปั๊มแร่ไปเรื่อยๆโอ้ชีวิตดีดีและในคลิปนี้ฮะเราก็ได้เตาเผาความเร็วสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเตาเผาไฟลนก้นนั่นเองฮะคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายคิดว่าอนาคตผมควรจะปั๊มแร่โดยการใช้ผึ้งหรือใช้ต้นไม้วิเศษอันนี้ดีฮะคอมเมนต์บริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย